สวัสดีค่ะเพื่อนๆลูกเพจ Coach Mayté ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Coach Mayté ค่ะอ่าโอเคค่ะ วันนี้นะคะเมเต้ก็มีความลับสุดยอดเป็นเคล็ดลับวิเศษของเหล่าเศรษฐีระดับโลกที่พวกเขาเนี่ยไม่เคยบอกใครเกี่ยวกับเรื่องของพลังจิตมาแชร์ให้กับทุกท่านได้ฟังแบบ Exclusive อีกแล้วค่ะอ่าใครนะคะที่อยากรู้พิมพ์คำว่าอยากรู้หรือพิมพ์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ เข้ามาได้เลยค่ะอ่าและคุณรู้ไหมคะว่าทำไมคนพวกนี้ถึงดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยมีแรงดึงดูดพิเศษและก็เขาเนี่ยสามารถทำให้มันเกิดขึ้นได้และมันก็ทำให้เกิดความมั่งคั่งความสำเร็จและก็มีโอกาสดีๆพุ่งเข้าหาพวกเขาอย่างไม่ขาดสายเลยเหมือนกับว่าเป็นแม่เหล็กความร่ำรวยอย่างไงอย่างนั้นนะคะอืมคุณรู้ไหมคะว่าคนเหล่านี้เขาทำยังไงทำไมเขาเหมือนว่าเขามีแม่เหล็กอยู่ในตัวและเขาสามารถที่จะดึงดูดความมั่งคั่งความสำเร็จหรือโอกาสดีๆแบบที่พุ่งเข้ามาหาตัวเขาได้แบบไม่ขาดสายเลยคุณอยากรู้ไหมคะแล้วคุณอยากรู้ไหมว่าคนเหล่านี้เขามีไม้เด็ดอะไรกันนะ อืมอยากรู้ไหมคะ วันนี้นะคะความลับเหล่านี้จะไม่เป็นความลับอีกต่อไปค่ะและมันก็จะถูกเปิดเผยในไลฟ์ไลฟ์นี้ของ Coach Mayté นั่นเองค่ะและเมเต้ขอบอกกับทุกท่านเลยนะคะว่าสุดยอดความลับข้อใหญ่ของพวกเขาคนที่เขาประสบความสำเร็จระดับโลกเนี่ยพวกเขาล้วนใช้พลังจิตในการควบคุมโชคชะตาชีวิตตัวเองค่ะและเขาก็สร้างความสำเร็จของตัวเองทั้งสิ้นเลยค่ะทุกคน อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะคะว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้พวกเขาเนี่ยมีแม่เหล็กอยู่ในตัวและเขาสามารถใช้สิ่งนี้ดึงดูดความสำเร็จเข้ามาในชีวิตเขาได้แบบง่ายดายเลยเดี๋ยววันนี้เมเต้จะมีสามเคล็ดวิธีสุดเทพเป็นสารเป็นสามเคล็ดลับวิธีสุดเทพเลยค่ะที่จะมามอบให้กับทุกท่านทุกๆคนตรงนี้ใครอยากได้สามเคล็ดลับวิธีสุดเทพแบบนี้พิมพ์หนึ่งหนึ่งหนึ่งเข้ามาค่ะอ่า โอเคค่ะขอบคุณขอบคุณขอบคุณทุกการแบ่งปันขอบคุณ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 ทุกคนเลยนะคะที่พิมพ์เข้ามานะคะขอบคุณค่ะอ่าเดี๋ยวเมเต้นะคะจะมาบอกเลยค่ะว่าสามเคล็ดลับสุด สุดวิเศษสุดเทพอันนี้ที่เหล่าเศรษฐีมหาเศรษฐีระดับโลก ไม่ว่าเขาจะรวยร้อยล้านพันล้านเนี่ยเขาใช้สิ่งนี้กัน และเขาก็ใช้สิ่งนี้แหละเรียกทรัพย์สมบัติเข้ากระเป๋าของเขาได้อย่างมหัศจรรย์ค่ะ อืม โอเคนะคะ เดี๋ยว Mayté จะเริ่มที่จะบอกเลยค่ะว่าเคล็ดลับวิเศษข้อแรกคืออะไร นั่นก็คือพวกเขาเห็นภาพความสำเร็จมาก่อน ก่อนที่มันยังไม่เกิดขึ้นจริงซะอีกค่ะ ฉะนั้นวันนี้เขาเห็นภาพสำเร็จนี้มาก่อนเลยค่ะ และเขาเห็นก่อนที่มันจะเกิดขึ้นจริง ใช่ค่ะ และเศรษฐีพวกนี้เขาก็เข้าใจดีเลยค่ะว่าความคิดนี้คือพลังงานทรงอำนาจสูงสุด และความคิดนั้นมีพลังงานที่มันทรงอำนาจสูงสุดค่ะ ดังนั้นพวกเขาจึงชอบที่จะใช้เทคนิค Visualization หรือที่เรียกภาษาไทยว่าเทคนิคการจินตนาการเห็นภาพเป็นประจำค่ะ พวกเขาใช้สิ่งนี้ค่ะ เพื่อเสริมความมั่นใจ และก็โปรแกรมจิตใต้สำนึกของตัวเขาเอง เพื่อใช้ในการดึงดูดความสำเร็จเข้ามาในชีวิตของเขาค่ะ และวิธีง่ายๆที่เราจะทำตามพวกเขาได้เลยนั่นก็คือให้คุณแค่จับเวลาหยิบเวลาของคุณมาวันละ ห้าถึงสิบห้า นาทีค่ะ แบ่งเวลาให้ตัวเองอย่างน้อยในหนึ่งวันประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ให้คุณนะคะนั่งสมาธิแล้วก็หลับตา นึกภาพว่าตอนนี้เรามีชีวิตในฝันแบบที่เราต้องการแล้วค่ะ แล้วก็รู้สึกเหมือนว่ามันเป็นจริงซะอย่างนั้น อืม ให้คุณทำแบบนี้นะคะ บางคนอาจจะแบบทำ vision board หรือทำกระดานรูปภาพความฝันของตัวเอง เอาไว้กระตุ้นพลังจิตให้แรงขึ้นยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ และ Mayté บอกเลยนะคะว่าแค่คุณนะคะทำง่ายๆแบบนี้ มันก็ได้ผลชะงัดมากแล้วค่ะ และต่อมานะคะ ที่สำคัญเลยไม่แพ้กันเลยนั่นก็คือ พวกเขาเหล่านี้รู้จักที่จะใช้พลังของคำพูดค่ะ นั่นก็คือการยืนยันตัวตน หรือการ affirmation นั่นเองค่ะ และเศรษฐีราวนี้รู้ดีเลยค่ะว่าคำพูดที่มันเปล่งออกมาคือพลังจิตที่มันแฝงแล้วก็ฝังอยู่ในเซลล์สมองเพื่อให้เกิดความเชื่อแล้วก็เกิดการลงมือทำตามมานี่แหละค่ะ พวกเขารู้สิ่งนี้ และดังนั้นในแต่ละวัน พวกเขาเลยเลือกที่จะใช้ถ้อยคำที่มันดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิต ยกตัวอย่างเช่น ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดทอง ฉันเป็นแม่เหล็กความสำเร็จ ฉันเยี่ยม ฉันยอดเยี่ยม ฉันเป็นแม่เหล็กความสำเร็จ ฉันยอดเยี่ยม ฉันสมควรมีชีวิตที่ร่ำรวยเหลือล้น หรือเขาอาจจะพูดกับตัวเองว่าโอกาสรวยๆเข้ามาหาฉันทุกเมื่อเชื่อวัน โอกาสรวยๆเข้ามาหาฉันทุกเมื่อเชื่อวัน อืม ประโยคเหล่านี้แหละค่ะทุกคนที่มหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้าน เขาเหล่านี้ใช้คำพูดแบบนี้ affirmation กับตัวเองในทุกๆวันค่ะ และถ้าคุณนะคะลองที่จะฝึกพูดประโยคเหล่านี้กับตัวคุณเองบ่อยๆ ทุกเช้าหรือก่อนนอนค่ะ พร้อมกับจดมันลงในสมุดของคุณนะคะ เวลาที่คุณทำแบบนี้ทุกวัน เมเต้การันตีเลยค่ะว่าแค่เพียงผ่านมาไม่กี่สัปดาห์ คุณจะเริ่มรู้สึกเชื่อมั่นในตัวคุณเองมากขึ้น และคุณก็พร้อมที่จะเปิดรับความมั่งคั่งเข้ามาอย่างเต็มที่แล้วค่ะ อ่า โอเคนะคะ แต่นอกจากการที่คุณจะปรับวิธีคิดแล้ว สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่คนที่เขาเป็นมอภิมหาเศรษฐีระดับโลก คนที่เขารวยระดับร้อยล้านพันล้าน เขาทำเป็นประจำเลย นั่นก็คือการปรับพลังงานภายในให้ตรงกับความมั่งคั่งค่ะ คุณได้ยินถูกต้องแล้วค่ะ การปรับพลังงานภายในให้ตรงกับความมั่งคั่งค่ะ ก็คือเศรษฐีพวกนี้ค่ะ เขาไม่ได้แค่คิดบวกเอาเฉยๆอย่างเดียว แต่พวกเขาจะปรับทั้งความคิดจิตใจและก็พลังงานในทุกอนูเซลล์ของเขาให้มันซิงก์กับความร่ำรวยในระดับสูงสุดค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณนั้นอยากที่จะเก่งเหมือนกับพวกเขา คุณก็ต้องฝึกที่จะหลีกเลี่ยงความคิดลบๆเกี่ยวกับทางการเงินให้ได้นะคะ อะไรที่เป็นความคิดขาดแคลนทางการเงิน เลิกคิดค่ะ อย่างที่ เอ่อ อย่างเช่นประโยคที่หลายคนนะคะ อาจจะติดกับดักอยู่ในความคิดของการขาดแคลนทางด้านการเงิน เช่น ประโยคนี้ค่ะ เงินหายาก เงินหายาก ฉันไม่มีทางรวยหรอก คนอย่างฉันไม่มีทางรวยหรอก แทนที่คุณนั้นจะคิดแบบนั้น คุณต้องปรับตัวเองนะคะ ปรับทันทีค่ะ แล้วก็เปลี่ยนมาใช้ประโยคเหล่านี้แทนนะคะ คุณต้องพูดว่าโอกาสรวยเปิดกว้างเสมอ หรือวันนี้ฉันพร้อมต้อนรับความมั่งคั่งแล้ว แบบนี้ค่ะ อ่า ให้คุณนะคะ พูดกับตัวเองใหม่ด้วยภาษาแบบนี้นะคะ อ่า ให้คุณพูดแบบนี้นะ แล้วจากนั้นให้หมั่นอยู่ใกล้ชิดกับกลุ่มคน หรือสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมพลังบวกให้กับคุณค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ครอบครัว หรือแม้แต่สิ่งของรอบตัวที่มีค่าก็ตามค่ะ อืม ซึ่งสิ่งนี้จะสามารถช่วยเติมพลังความมั่งคั่งให้กับตัวคุณได้เยอะเลยค่ะ แต่ที่สำคัญที่สุดเลยนั่นก็คือตัวคุณต้องรู้จักขอบคุณในทุกสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วด้วยนะคะ ต้องรู้จักขอบคุณในทุกสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วด้วยค่ะ เพราะว่าความรู้สึกขอบคุณนี่แหละค่ะ มันคือพลังที่มีระดับสูงที่มันจะมาช่วยให้คุณนั้นมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต มันทำให้คุณนั้นสามารถที่จะดึงดูดสิ่งดีๆต่างๆเข้ามาในชีวิตของคุณได้แบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยค่ะ และนี่แหละค่ะคือพลังของความขอบคุณ เอาละค่ะ เดี๋ยวเมเต้จะสรุปง่ายๆเลยนั่นก็คือ บรรดาอภิมหาเศรษฐีระดับตัวท็อประดับร้อยล้านพันล้านระดับโลกเหล่านี้ ที่จริงแล้วพวกเขานี้ล้วนใช้พลังจิตในการเนรมิตโชคชะตา และก็สร้างความสำเร็จของตัวเองด้วยกันทั้งนั้นเลยค่ะ อ่าและนี่ก็คือสิ่งที่เมเต้เนี่ยศึกษามาแล้วก็ค้นคว้าแล้วก็ไปร่ำเรียนมาจากเหล่าอภิมหาเศรษฐีระดับโลกหรือแม้แต่ผู้นำจิตวิญญาณระดับโลกก็ตามค่ะ เมเต้นะคะ อยากจะบอกกับทุกคนว่าถ้าคุณอยากจะเป็นเหมือนกับพวกเขาเหล่านี้ คุณก็ต้องเริ่มต้นฝึกฝนวิธีในการใช้พลังจิตเหล่านี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ รับรองเลยว่าในไม่ช้าตัวคุณจะเป็นแม่เหล็กสุดปังที่สามารถดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาได้แบบไม่อั้นเหมือนกันค่ะ ฉะนั้นวันนี้นะคะเพื่อนๆทุกท่านตรงนี้ค่ะ ใครบ้างพร้อมเปิดใจให้กับพลังจิต และก็พร้อมที่จะอนุญาตที่จะสร้างความร่ำรวยแบบก้าวกระโดดให้กับตัวเองบ้างคะ มีใครพร้อมแล้วบ้าง ใครพร้อมพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ให้เมเต้อ่านให้ชื่นหัวใจหน่อยค่ะ พิมพ์มาเลยค่ะว่าฉันพร้อมเปิดรับพลังแห่งความมั่งคั่ง ฉันพร้อมเปิดรับพลังแห่งความมั่งคั่ง ฉันพร้อมเปิดรับพลังแห่งความมั่งคั่งค่ะ พิมพ์มาเลยนะคะ เมเต้อยากอ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะ โอเคค่ะ และจากนั้นนะคะ ก็ให้คุณนะคะ ลงมือเปลี่ยนความคิดของตัวเอง และก็เปลี่ยนพลังงานที่อยู่ในตัวของคุณด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ก้าวเข้าสู่ความร่ำรวยที่มันไม่มีวันหมดได้เร็วขึ้นอีกค่ะ และเป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ทุกท่านนั้นได้ฟังเคล็ดลับลึกซึ้งสามเคล็ดลับทั้งหมดที่เมเต้ได้ยกตัวอย่างมาจากเศรษฐีระดับโลกที่ท่านนั้นไม่เคยบอกใคร แต่เมเต้ไปศึกษามาแล้วนำสิ่งนี้มาบอกกับทุกคนในวันนี้ และวันนี้นะคะ หลายคนที่ฟังเมเต้อยู่ตรงนี้ เมเต้เชื่อว่ามีใครหลายคนอาจจะเคยรู้สึกใช่ไหมคะว่าทำยังไงก็ไม่ประสบความสำเร็จสักที ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็เหมือนว่ามีกำแพงที่มองไม่เห็นกั้นอยู่ ฉันเมเต้บอกเลยค่ะว่าสิ่งนี้เมเต้เข้าใจคุณดีที่สุด เพราะเมเต้เคยเป็นแบบนั้นค่ะ เมเต้เคยเหมือนกันที่รู้สึกว่าชีวิตวนเวียนอยู่กับความล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วก็คอยมองดูคนอื่นเขาประสบความสำเร็จได้แบบง่ายๆสบายๆ แต่ทำไมชีวิตของฉันยังไปไม่ถึงฝันสักทีนะ แล้วก็เคยแอบคิดสงสัยกลางดึกว่าทำไมฉันถึงไม่มีชีวิตที่ดีเหมือนกับคนอื่นเขา แล้วก็ได้ลองทุกวิธีแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือหรือดูคลิป แต่ก็ยังไม่เห็นผลลัพธ์สักที ตอนนั้นนะคะ แทบจะหมดหวัง แล้วก็คิดว่าคงจะต้องติดอยู่ในวังวนอันนี้อีกตลอดไป จนกระทั่งวันหนึ่ง เมเต้ได้ค้นพบความลับที่มันมาเปลี่ยนชีวิตเมเต้เลยค่ะ และนั่นก็คือการเข้าถึงพลังจิตเดิมแท้ หรือ Higher Self ที่ซ่อนอยู่ในตัวของเราค่ะทุกคน และนี่แหละค่ะ คือกุญแจดึงดูดความสำเร็จค่ะ มันเป็นกุญแจที่สามารถดึงดูดความสำเร็จ แล้วก็ทำให้ความมหัศจรรย์ต่างๆนั้นเข้ามาในชีวิตของเมเต้ได้แบบง่ายดายเลยค่ะ ตอนแรกเมเต้ไม่เชื่อเลยนะคะ เพราะเมเต้เคยลองทุกอย่างมาหมดแล้ว แต่เมเต้นะคะเคยแม้กระทั่งเข้าคอร์สพัฒนาตัวเองนับไม่ถ้วนเลยค่ะ และผลลัพธ์ก็ได้อยู่แค่ สองถึงสาม วัน แล้วมันก็หายไปแล้วมันก็ไม่เกิดอีก และเมเต้ก็เคยนั่งสมาธิตามคลิป YouTube ต่างๆ แล้วก็รู้สึกว่าทำไมฉันไม่เห็นจะได้อะไรขึ้นมา เมเต้เคยอ่านหนังสือกฎแห่งแรงดึงดูด แล้วก็ใช้เท่าไหร่ก็ไม่เห็นผลลัพธ์สักทีค่ะ เพราะว่าความทุกข์ที่มันสะสมมาเนิ่นนาน กับความรู้สึกที่ว่าฉันไม่เปลี่ยนตอนนี้ชีวิตฉันคงไม่มีวันดีขึ้น เมเต้ก็เลยตัดสินใจเลยค่ะทุกคน ลอง ลองวิธีนี้เป็นครั้งสุดท้ายค่ะ และสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นทันทีภายใน ยี่สิบเอ็ด วันเลยค่ะทุกคน และชีวิตของเมเต้นั้นก็เปลี่ยนแปลงไปเลยค่ะ ความวิตกกังวลที่เคยมีนั้นหายไปแบบปลิดทิ้งทันที เมเต้เริ่มที่จะเห็นโอกาสใหม่ๆ เข้ามาในชีวิต โดยที่เมเต้ไม่ต้องพยายามไล่ล่าแบบเดิม แล้วเมเต้ก็ถูกหวยบ่อยมาก มีเงินไหลเข้ามาหลากหลายใจหลากหลายช่องทางแบบที่เมเต้คาดไม่ถึงค่ะทุกคน และเมเต้ก็ตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างได้แม่นยำกว่าเดิม จากที่เคยลังเล เมเต้ตัดสินใจมันได้แม่นยำกว่าเดิม และทำให้ชีวิตของเมเต้เนี่ยมีแต่เรื่องที่มันลงตัวค่ะ และที่สำคัญที่สุดสิ่งที่เมเต้ได้คือเมเต้รู้สึกถึงความสงบสุขจากภายในที่เมเต้ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เพราะว่าเมเต้ได้ค้นพบเทคนิคพิเศษนี้ที่ไม่เคยมีใครสอน และนั่นก็คือเทคนิคที่เรียกว่า Soul Energy Alignment ที่ช่วยปรับสมดุลพลังงานจิตวิญญาณ และก็ช่วยเชื่อมต่อตัวท่านกับตัวตนที่แท้จริงค่ะ และยิ่งไปกว่านั้นเทคนิคนี้ยังได้รับการยอมรับจากผู้นำจิตวิญญาณระดับโลก อย่างเช่นอับราฮัมฮิกหรือรอนนาเบิร์น หรือดอกเตอร์โจดิสเพนซา เพราะมันเป็นการผสมผสานระหว่างศาสตร์โบราณและหลักการของ ทางวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่าควอนตัมฟิสิกส์ค่ะ และถ้าคุณนะคะ อยากจะมีชีวิตที่เบาสบาย แบบที่ไม่ต้องดิ้นรน และก็สามารถมีความสุขได้แบบง่ายๆ สบายๆเลย เมเต้ขอแนะนำให้คุณได้ลองโปรแกรม Soul Awakening อันนี้เลยค่ะ ที่เมเต้ขึ้นอยู่หน้าจออันนี้เลยค่ะ โปรแกรมนี้เลยค่ะทุกคน Soul Awakening โปรแกรมอันนี้เลยค่ะ ปลุกจิตวิญญาณเปลี่ยนชีวิตสู่ความมหัศจรรย์ และไม่ใช่แค่เมเต้คนเดียวที่เห็นผลนะคะ คุณส้มเล่าว่าหลังจากเธอเข้าร่วมโปรแกรมนี้เพียงสองสัปดาห์ ชีวิตเธอเปลี่ยนไปมาก แล้วก็มีเงินก้อนใหญ่เข้ามาแบบคาดไม่ถึงค่ะ และคุณน้ำตาลค่ะ เธอบอกว่าความสัมพันธ์ของเธอกับแฟนเธอนั้นดีขึ้นมากเลยค่ะทุกคน เธอกับแฟนเธอเข้าใจกันมากขึ้น และทะเลาะกันน้อยลงค่ะ และคุณปอค่ะ เธอเล่าเลยค่ะว่าหลังจากเธอเข้าร่วมโปรแกรมนี้เพียงเจ็ดวัน เธอถูกหวยค่ะทุกคน ถูกหวยเหมือนที่เมเต้ถูกเลยค่ะ และเธอก็ไม่เคยได้รับแบบนี้มาก่อนในชีวิต หลายคนฟังมาถึงตรงนี้เมเต้เชื่อว่าอาจจะมีคำถามว่าฉันไม่มีเวลามานั่งทำอะไรพวกนี้หรอก เมเต้บอกเลยค่ะว่าจริงๆแล้วโปรแกรมนี้นะคะ ใช้เวลาแค่วันละ สิบห้า นาทีเท่านั้นในการที่ทำให้คุณนั้นสามารถเชื่อมต่อตัวคุณเองกับ Higher Self ได้ มันเป็นทางลัดค่ะ และเร็ว แล้วก็ทำให้คุณนั้นสามารถเห็นผลลัพธ์ได้เร็วกว่าวิธีอื่นๆได้ถึง สิบ เท่าเลยค่ะ และหลายคนที่ฟังมาถึงตรงนี้ อาจจะมีคำถามใช่ไหมคะว่าฉันไม่เคยมีความรู้พื้นฐานใดๆเลย ฉันจะทำได้ไหม มันอาจจะยากเกินไปสำหรับฉัน เมเต้บอกเลยค่ะว่าโปรแกรมนี้ออกแบบมาให้เหมาะกับคนยุคใหม่ในปัจจุบันค่ะสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐาน เมเต้ปูพื้นฐานตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงขั้นสูงเลยค่ะ ทุกคนไม่ต้องกังวลเลยนะคะอ่าทุกคนจะได้เรียนรู้อย่างถ่องแท้และก็เข้าใจค่ะ และหลายคนฟังมาถึงตรงนี้อาจจะมีคำถามว่า แล้วโปรแกรมนี้ราคาเท่าไหร่ เมเต้บอกเลยค่ะว่าปกติโปรแกรมนี้ราคาอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่วันนี้พิเศษสุดเมเต้มอบให้กับใครที่มาเจอไลฟ์นี้ คุณได้ราคานี้ไปเลยในราคานี้นะคะหรือนั่นก็คือราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทค่ะ ราคาตองหนึ่งค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทค่ะ เมเต้มอบให้สำหรับ สิบ ท่านแรกเท่านั้นที่ทักมานะคะ แล้วแคปรูปภาพนี้มา และใครที่ทักมาเป็นคนที่ สิบเอ็ด เมเต้ขออนุญาตปรับราคาขึ้นเป็นราคา หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาททันทีค่ะ อ่า กติกานะคะ เป็นกติกานะคะทุกท่าน ใครนะคะที่สนใจอยากจะปลดล็อกชีวิตใหม่ สามารถทักหาเมเต้ที่ได้ที่ ไลน์ แอดที่เมเต้แปะเอาไว้เลยค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ แอด แอด โค้ชเมเต้นี่ค่ะ ที่เมเต้แปะเอาไว้นี่นะคะ แอด แอด โค้ชเมเต้ทักมาทาง ไลน์ แอดแล้วก็พิมพ์ว่าโค้ชเมเต้ได้เลยค่ะ ที่เมเต้แปะเอาไว้ หรือคุณจะทักมาในลิงก์ inbox ที่หน้าเพจที่เมเต้แปะเอาไว้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอ่ารีบเลยนะคะ ก่อนที่ราคาจะปรับขึ้นค่ะ อืมและถ้าคุณนะคะ มีพลังที่มันไร้ขีดจำกัดอยู่ในตัว คุณจะใช้มันสร้างอะไรในชีวิตดีคะ หรือคุณจะปล่อยให้ความกลัวนั้นยังคงมาหยุดคุณเอาไว้อีกต่อไปอ่าเมเต้อยากให้เพื่อนๆนะคะ เชื่อมั่นนะคะว่าเราทุกคนนี้ล้วนมีพลังจิตอันยิ่งใหญ่อยู่ในตัวอยู่แล้ว เพียงแค่คุณพร้อมจะผลักดันมันสู่ความสำเร็จสูงสุดในชีวิตของคุณค่ะ ขอแค่คุณนั้นเริ่มต้นปลดล็อกมันออกมาใช้ให้เป็นเท่านี้ค่ะปลดล็อกมันออกมาใช้ให้เป็นเลยค่ะ ด้วยการทำตามวิธีง่ายๆที่เมเต้ได้แชร์ไปในวันนี้ คุณก็จะสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆได้ และคุณก็จะสามารถไปถึงจุดหมายที่คุณใฝ่ฝันไว้ได้อย่างไม่ยากเลยค่ะ เมเต้เชื่อมั่นในพลังของทุกคนเสมอนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยค่ะ ที่ติดตามกันจนถึงตอนจบนะคะ อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเมเต้ด้วยนะคะ จะได้มีแรงมาขุดคุยหาไอเดียใหม่ๆ มาแชร์แล้วก็แบ่งปันให้กับลูกเพจทุกๆท่านอีกค่ะ และส่วนใครที่ไม่อยากพลาดความรู้ดีๆแบบนี้ กดติดตามเพจ Coach Mayté ไว้ได้เลยนะคะ แล้วเราจะได้มาอัปเดตกันใหม่ในทุกสัปดาห์ตามสัญญาค่ะ สุดท้ายนี้เมเต้ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขแล้วก็รักตัวเองให้มากๆนะคะ และก็เชื่อมั่นในพลังแห่งจิตของตัวเองค่ะ เพราะว่านี่แหละค่ะคือกุญแจสำคัญที่มันจะไขประตูคุณสู่ความมั่งคั่งและชีวิตในฝันของคุณได้อย่างแท้จริงค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะ รักทุกท่านมากๆ สวัสดีค่ะ